เวลาในชีวิตของหนูค่ะ มันสำคัญทุกๆวินาทีเลยค่ะ แม้กระทั่งตอนฝึกซ้อม ตอนที่เหนื่อย ตอนที่ร้องไห้ ก็บอกตัวเองเสมอว่ารีบๆร้อง รีบๆท้อ แล้วก็รีบลุกขึ้นมา ตอนที่ไปถึงสนามบินที่ญี่ปุ่นค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีพี่ๆจากสถานทูตไทยในญี่ปุ่นมาต้อนรับพวกเราค่ะ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้ากันเลย เขาก็เอาขนมเอาข้าวปั้นมาให้ บอกว่าเอาไว้กินในรถนะเผื่อหิว ทีมเราเป็นทีมที่ลดน้ำหนักค่ะ ควบคุมน้ำหนัก พี่ๆทีมสถานทูตค่ะ ก็จัดอาหารแบบไม่มัน แล้วก็ไม่มีกะทิ ไม่ใส่ผงชูรส คือทุกอย่างคลีนมากๆเพื่อเราเลยค่ะ เป็นกำลังใจที่ได้รับแบบสุดๆไปเลย เพราะว่าอาหารที่ญี่ปุ่นนะคะก็ไม่กล้าออกไปกินที่โรงอาหาร แต่ว่ามีทีมสถานทูตคอยดูแล ก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรามีแรงซ้อมเพื่อจะแข่งขันเลยค่ะ การแข่งขันแต่ละครั้งคือกลัวไปเอง ไม่ได้กลัวว่าจะแพ้หรืออะไร แต่กลัวทุกๆครั้งที่อยู่ในช่วง สามสิบ วิสุดท้ายค่ะ ความผิดหวังใน ห้า ปีที่แล้วค่ะ เป็นอะไรที่เจ็บปวดมากจริงๆค่ะ หนูแพ้เขาใน สี่ วิสุดท้ายค่ะ ตอนนั้นก็เป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆ คือทำเหรียญหลุดมือไปทั้งๆที่หนูน่าจะทำมันได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือมีการฝึกจิตใจมาหนักมากๆ สาม เดือนก่อนแข่งคือฝึกวันเว้นวันค่ะ ลงลึกมากๆ แล้วก็เข้าไปในภวังค์แห่งการแข่งขัน เคยเข้าแล้วก็ออกไม่ได้ ร้องไห้ออกมาเลย <laughs> เพราะว่าไปติดอยู่กับภาพจังหวะท้ายเกม แล้วมันก็หลอนจริงๆมากๆค่ะ พอวันนี้มีโอกาสได้ไปแก้ไขในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็บอกกับตัวเองว่าอยากจะทำให้เต็มที่ ครั้งนี้ จะเล่นจนกว่าจะหมดเวลาทุกวินาทีมีผลต่อคำว่าแพ้หรือชนะแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเหลือ สาม วิ สอง วิ หนึ่ง วิ มันมีโอกาสพลิกได้ จะไม่อ่อนข้อให้ใคร เพราะว่ากลับมาแล้วครั้งนี้ไม่อยากรออีก สี่ ปีข้างหน้าแล้วค่ะ เวลาในการแข่งขันค่ะ มีแค่ หก นาทีเท่านั้นค่ะ หนูจะทำทุกวิถีทางให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะใส่ไปได้ ในช่วง เจ็ด วิสุดท้ายค่ะ จริงๆ แทบจะไม่เห็นเวลาเลย เห็นตอน สิบ วิสุดท้ายว่าแต้มยังตามอยู่ โอเค ก็ไม่ได้โฟกัสเวลาแล้ว คือไม่ว่าจะยังไงก็ต้องเตะเตะเตะ ต้องใส่ทั้งหมดที่มีลุยอย่างเดียว ตอนที่เสียงออดดังแอดคือแบบทุกอย่างมันจบแล้วทุกอย่างที่หลอนมาตลอดชีวิต ห้า ปีที่ผ่านมามันได้แบบเออพิสูจน์ตัวเองได้สักที โล่งมากๆที่ทำมันได้ แล้วมันก็เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของทีมเทควันโดไทยด้วยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนเลยนะคะ ถ้าเวลายังไม่หมด ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้ค่ะ เรายังมีสิทธิ์ชนะได้เสมอค่ะ ค่ะสิ่งที่ได้จากการไปแข่งขันโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ค่ะก็คงเป็นมิตรภาพที่ได้จากเพื่อนๆพี่ๆในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะรวมไปถึงสถานทูตที่มาดูแลต้อนรับ take care เราเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็คนไทยทุกคนที่เชียร์เราด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทัพนักกีฬาไทยต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนก็เสียสละมากๆเลยค่ะทั้งฝึกซ้อมหนักต้องอดอาหารควบคุมอาหารแล้วก็ต้องจากบ้านมาอยู่ในที่ฝึกซ้อมค่ะแต่ว่าได้กำลังใจจากทุกคนเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้พวกเรามีแรงสู้ค่ะก็เชียร์พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ